มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับไม่ต้องพูดแล้วว่าอยู่ไหน
ไปครับ
โอ้โห
มีอยู่แล้วนี่ไงหน้าป้ายข้างหน้า
นี่ไงยูสโตเปใหญ่ต้อนรับเปิดเทอม
ไอ้นู้นร้านร้านไก่ทอดปิด
ลุง มีเข็มขัดจุฬาแล้วเนี่ย ส่วนนี้จุฬาคุม สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง
ginochayanin ครับ
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อเนคไทแล้วเข็มก็คือซื้อชุดนักศึกษาแหละวันนี้ ผมจะไปซื้ออะไรที่มอเกษตรที่ตัวเองกำลังจะเข้าบ้างก็คือวันนี้ผมจะไปซื้อเนคไทแหละไปซื้อเนคไทแล้วก็ไปซื้อเข็ม
ใช่ ไปซื้อเข็มเข็มขัดด้วย
เออเข็มขัดด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะต้องไปซื้อที่ไหนนะครับผมสี่สิบเจ็ดบาท
ใช่
ไปครับ
ไป
เอ้ยไปได้วะ คลิปก่อนหน้านี้ทำไปลำเพยรันนะครับวิ่งกันสองคน <laughs> แล้วแบบ
ก่อนหน้านี้คือคลิปเมื่อวาน
คลิปเมื่อวานแล้วแบบหืม ยังไม่ได้ถอนไม่ได้อะไรเลยมาเดินกันต่อแล้วอ่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับไม่ต้องพูดแล้วว่าอยู่ไหน
ไปครับ
เกษตรศาสตร์ University
ไป
มหาลัยของเรา ไปครับทุกคน
ครับก็ตอนนี้ถึง ถึงแล้วนี่นี่ครับ โอ้โห
มีอยู่แล้วนี่ไงหน้าป้ายข้างหน้า
นี่ไงยูสโตเปใหญ่ต้อนรับเปิดเทอม
ถึงสหกรณ์แล้วครับไปครับเราไปเลือกชุดกันดีกว่าครับ ซื้ออะไรซื้อเนคไทซื้อเข็ม
ไป
ตรงนี้เลย ไทมีสองแบบแบบสำเร็จรูปก็คือเป็นซิปรูดกับแบบผูกเอง
เดี๋ยวเรียนรู้เดี๋ยว
เข็มอันนี้เป็นติดเนคไท ใช้อันนี้ หนึ่งอัน
อ่า
แล้วก็เข็มขัด ก็เข็มเข็มขัดมึงเอาอันเล็กสุดเลยมึงก็พอๆกับกูอะ
เออ
โอ้กูรอดแล้ว
ได้อาหารแช่แข็งนะ
รอดแล้วรอดแล้ว
ทุกอย่างยี่สิบเก้า
ดูดูจากราคาก็โอเคนะ
เนี่ยเนี่ยรอดแล้วเนี่ยใครมาเนี่ยรอดแล้ว นี่เราเท่าไหร่อันละสิบบาท ได้แล้ว กลับเลยแล้วกันได้ของแล้วเรียบร้อยแล้วเราเอาเนคไทแบบ สำเร็จรูปมาซึ่ง ยาวไปปะวะ
ไม่ไม่ไม่
หรือพอดีไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ถ้าถ้าเกิดว่าติดใช่ป่ะมันประมาณคอเสื้อก็ก็พอดี
เดี๋ยว อ่า ก็พอดีก็พอดีพอดีแหละก็เดี๋ยว ถ้า มันไม่พอใจอะไรยังไงก็ให้เออซื้อผูกแถวๆนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินตรงไปนะครับเดี๋ยวเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายก็ถึงโรงอาหารแล้วก็ที่นั่นที่นั่นมีมีไก่ทอดครับก็อร่อยอยู่ เดี๋ยวไปลองกินกันดีกว่าครับ
เฮ้ยถึงแล้วเว้ย
ถึงแล้วถึงแล้วไปซื้อไก่ทอดกินกันดีกว่าไป
ถึงแล้ว ถึงแล้ววะ ดูดิ
ตามมาตามมา
ดูกันเนี่ยเราก่อน
ไอ้นู้นร้านร้านไก่ทอดปิด
แล้วต้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรามีข้าวราดเนื้อในใจแล้ว ข้าวเนื้อย่าง อันนี้ผัดไทย
ร้านอาหารตามสั่ง
นี่ครับ สั่ง ไปขายครับไป เราจะถึงซูชิซูชิ เฮ้ยทุกคนไม่ธรรมดาแล้วเว้ยของเยอะมากทุกคน เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงเผื่อเพื่อนๆนะที่แบบมองไม่เปิด
ครับ
ต่อไปนี้ก็ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแล้วบอสบอสไม่ได้อยู่กับเรา
บอลไม่ได้อยู่แต่ว่ามีคอนเทนต์ไปหาแน่นอน
แต่แต่เดี๋ยวมีไปหานะเพราะบอสอยู่ธรรมศาสตร์ก็เดี๋ยวน่าจะพาทัวร์มออะไรประมาณนี้ครับผมครับผมก็เดี๋ยวลอยอาจจะกลับจากที่นี่เลยเดี๋ยวก็มารับที่เกษตรส่วนผมว่าเดี๋ยวกลับไป
ใช่
เอ็ม บี เค ผมไปดูชุดต่อเนาะว่าจะมีชุดนิสิตมีชุดอะไรบ้างอาจจะไปดูที่แบบร้าน เอ็ม บี เค ว่าตรงไหนมันถูกๆบ้างแล้วก็ ผมก็อาจจะไปดูที่ยูนิโคด้วยครับผมส่วนตัวก็เดี๋ยว อาจจะได้ bye bye ลอยตรงนี้
เจอกันครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจออีกทีที่ เอ็ม บี เค เลยครับบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ เอ็ม บี เค เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านมุมทองครับแล้วก็จะมีร้านอื่นๆอีกตรงทางเชื่อม ไปฝั่งสยามสเคปแล้วก็จะมีตรงสยามแต่สยามผมไม่น่าจะได้ไปเพราะว่าตัวผมก็ส่วนตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ตรงไหนเหมือนกัน ก็เดี๋ยวต้อง search ดูแต่เดี๋ยวพาไปดูใน เอ็ม บี เค หมดเลยก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงทางเชื่อมไปตรงสยามสเคปฝั่งนู้นเนาะว่ามีร้านอะไรบ้างครับผมแล้วราคาเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูกันไปครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทางเชื่อมไปสยามนะครับถ้าหลายๆคนรู้ก็คือข้างหลังผมเนี่ยเป็น เอ็ม บี เค เดินมาซ้ายมือตรงนี้ก็จะลงไปหน้าสยามสเคปแล้วก็เนี่ยครับทางนี้ก็จะลงไปโผล่ตรง สยามสแควร์ได้ถนนสยามสแควร์แล้วก็นี่ขวามือตรงนี้ตีน้อยก็เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเลยคือตรงมาทางนี้เลยครับก็จะเจอร้านชุดแหละแต่สำหรับใครที่ไม่เคยมาผมก็เดี๋ยวจะจะให้ดูเนาะว่ามีอะไรบ้าง ครับผมก็เนี่ยครับเดินลงตรงมาทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ลงบันไดเลื่อนมาตามปกติแหละแล้วก็ตรงมาทางนู้นก็จะเป็นลงบันไดเลื่อนอีกทีใช่ไหมชั้นเนี้ย มันจะเป็นชั้นที่ขายพวกชุดนิสิตหมดเลยครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่า มีกี่ร้านแล้ว แต่ละร้านเป็นยังไงบ้างเผื่อให้แม่เลือกดูผ้าให้ก็ลงมาจะเป็นร้านซามูไรก่อนเลย แล้วก็จะมีร้านตรงนี้อีก นี่นี่นี่ ยังสตาร์ จะเป็นไอศครีม แล้วก็เนี่ยฝั่งนี้จะเป็น ร้านดีสไตล์ยังสตาร์ สาม เยอะจัง ตอนนี้ก็อยู่ตรงโซน Shopping Street นะครับผมชั้นสามโซน D ของ เอ็ม บี เค เนาะก็เดี๋ยวจะพาไปดูมันมีร้านแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ ไปถามรปภมาครับผมก็หลายๆคนอาจจะรู้แค่ว่ามีร้านมุมทองใช่ไหมร้านตรงทางเชื่อมไปฝั่งสยามสแควร์แล้วก็ แค่นั้น แต่เนี่ยก็ หาลืบๆมาให้ครับผมเพราะว่าผมก็ ไม่ได้เดินหาตลอดเพราะว่าคิดว่าแถวนี้ก็ขายแต่รองทงรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยผมวันนี้ก็เจอร้านที่หนึ่งแล้ว ร้าน ลุง มีขายครับผมเป็นเสื้อนิสิตนักศึกษากางเกงกระโปรงเหมือนกันก็ดูได้ มีเข็มขัดจุฬาแล้วเนี่ย ส่วนนี้จุฬาคุม วันนี้ก็เป็นของร้านพี่น้องครับผมอยู่ข้างในนะ ซอยซอยดี มีเขียนอยู่ตรงนู้น เดินตรงเข้ามาเลยครับอยู่ ตรงมุมๆเลย มองๆหน่อยก็เจอครับผม คร่าวๆที่ เอ็ม บี เค ก็มีประมาณนี้ครับผมชั้นสองก็จะมีอยู่หนึ่งร้านแล้วก็มีไปทางเชื่อมของตึกนู้นที่มันเป็นชั้นสองอ่ะก็จะมีอีกสามร้านแล้วก็ชั้นสามที่ เอ็ม บี เค ก็จะมีอีกสองร้านที่ผมเจอนะ แต่ร้านลึกลับอีกอันนึงที่เขาพูดผมไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันถ้าผมใครเจอก็บอกเลยแล้วกันเดี๋ยวไปสามย่านแล้วก็พาไปดู Uniqlo อีกที่หนึ่งจบแล้วผมสำหรับคลิปนี้นะก็คือของ Uniqlo เนี่ย ราคาเสื้ออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับผมก็เนื้อผ้า เกรดเดียวกันกับที่นู่นเลย ก็สามารถเลือกได้ครับผมว่าอยาก ได้ที่ไหนครับผมก็เป็นยังไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้ที่ผมพาไปซื้อ เข็มเข็มหนีบอะไรนะเนคไทกับตัวเนคไทแล้วก็เข็มขัดที่เกษตรเนาะแล้วก็พาไปเดินดูพวก เอ่อแหล่งซื้อพวกเสื้อผ้านิสิตนิดหน่อยๆครับผมที่แถว บี เค เนาะก็จะมีชั้นสองชั้นสองตรงทางเชื่อมไปข้างๆสนามสเกตแล้วก็จะมีชั้นสามผมมีสองร้านเนาะก็แล้วก็นี่ที่นี่ Uniqlo Uniqlo ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ครับผมที่เข้าไปดูนะก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยว่าสะดวกซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมเขาเป็นทางเลือกมาให้ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย